อ่ะอันนี้นะครับ วันนี้เพลินแม่แหม่มมีมีน้ำมะพร้าวหอมมานะครับ แล้วก็อันนี้เอสเปรสโซ่ครับอ่ะแม่แหม่มเติมไปเลย
ในนี้เหรอคะ
เติมครับ เดี๋ยวเราชนแก้วกัน นี่หนึ่งช็อตโอ้สวยงามนะนะครับ เขาล่ำลือนักหนาว่าเป็นเฟชั่น เอสเปรสโซ่ซึ่งคนนิดนึงนะครับ คุณแหลมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
อืม มีเนื้อด้วย
มา เชียร์
เมาครับ
เฮ้ยดีนะ
มันหอมเนาะ
ดี
มันมันแบบ
เอ้ยได้เลยอ่ะ
มันได้ความแบบหอมเนื้อ
ขอขอเนื้อหน่อย อันนี้กัน
หอมหอมน้ำมะพร้าวดีเลยอ่ะชื่นใจ อร่อยเลยคุณแหลม
ถ้าใครชอบต้องลองนะครับ คุณแหลมแนะนำเลย เพราะมะพร้าวถูกด้วย เดี๋ยวนี้นะครับ เจ้าอื่นอ่ะถูกเพิ่มลูกมีแพง
เจ้าอื่นถูกไม่ได้ซื้อ เลยมาซื้อเจ้าแพง
ไอ้แต่แต่มันสวยมันสวยใช้ได้อยู่ โอเคนะครับ เอสเปรสโซ่กับน้ำมะพร้าวได้ครับได้แล้ว